สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆครับ มาซ่อมเจ้าเครื่องตีฟองนมตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับจะใส่ถ่านนะครับ สอง เอ สองก้อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ดูนะแบบนี้นะครับ สวิตช์จะอยู่ด้านหน้านะครับ สวิตช์ก็คือเป็นตัวตัดนะครับ ตัดลายไฟอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ ช่วงล่างนี่ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูครับ อาการของมันก็คือนะครับ แรงบ้างเบาบ้างครับ สมมติว่าเราเอียงขึ้นนะครับ แรงก้มต่ำลงไม่แรงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนี่ครับอ่าอันนี้ก็แรงดีนะครับ แต่พอบางทีเราหงายขึ้น หรือเอียงผิดตำแหน่งนะครับ มันก็เบาลงนะครับ เนี่ยครับ เป็นสาเหตุนะครับที่ให้เราถึงต้องมาซ่อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ แล้วก็ดูปัญหาครับว่ามันมาจากไหน อาการเนี้ยถ้าเพื่อนๆเดานะครับ เพื่อนๆก็จะรู้ว่ามันต้องมีอะไรหลวมแน่ๆนะครับ เพราะว่าอยู่อย่างนี้แรงเอียงขึ้นมาไม่แรงนะครับ ผิดท่าผิดทาง ซึ่งมันไม่น่าจะเกี่ยวกับมอเตอร์หรือระบบสักเท่าไหร่นะครับ มันต้องมีอะไรที่หลวมแน่ๆเลย อันนี้ผมถอดน็อตแล้วนะครับ มีน็อตสามตัว ให้เพื่อนๆดูครับ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะร้องอ๋อเลยครับว่าเพราะอะไรนะครับผมจะค่อยๆถอดขึ้นมา มันใช้น็อตล็อกอย่างเดียวครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม เห็นความแตกต่างอะไรไหม นี่ลักษณะจะอยู่อย่างนี้ นี่แบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า มันไม่มีสายไฟเชื่อมกันเลยนะครับ มันใช้แรงกดลงไปแค่นั้นเองนะครับ และบางทีเนี่ย เมื่อหน้าสัมผัสมันไม่สนิทกันนะครับ มันก็จะมีอาการแรงบ้างเบาบ้างครับ นี่แหละครับ สาเหตุง่ายๆเลยทั้งสวิตช์ด้วยนะครับ สวิตช์ก็หน้าสัมผัสแตะอย่างเดียวนะครับ เมื่อบางทีมันแตะนานๆมันล้านะครับ มันก็แตะกันไม่แน่นนะครับ ไม่แน่นไม่แนบสนิท อันนี้ครับวิธีการซ่อมง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็บัดกรีครับ หาสายไฟมาเชื่อมบัดกรีเข้าไปทุกอันนะครับ ปัญหานี้ก็จะหมดไปครับ เดี๋ยวผมก็จะลองนะครับ มาบัดกรีให้มันเรียบร้อยเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้บัดกรีสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนเพื่อนๆประกอบนะครับ ก็ระวัง สายเนี่ยมันจะไปหนีบกันนะครับ ถ้ามันยาวเกินไปเนี่ยบางทีว่าฝาเนี่ยมันจะกดกันไม่สนิทนะครับ เพื่อนๆก็ต้องค่อยๆใส่ครับ เพราะว่าตัวเนี้ย มันก็มีตัวค่อมสายด้วยเหมือนกันนะครับ ก็พยายามใส่ให้มันไม่ ไม่เบียดกันนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาลองเทสการใช้งานกันครับ ไม่ว่าจะมุมไหนก็แรงเหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเคครับ การซ่อมครั้งนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ